สาเหตุของการเป็นโรคไต สาเหตุการเกิดโรคไตมีมากมาย แต่สาเหตุที่พบมากที่สุดจะมี 7 กลุ่มได้แก่ 1. โรคเบาหวาน ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงนานๆ จะทำให้เส้นเลือดในร่างกายเสียไป 2. โรคความดันโลหิตสูง ความดันสูงนานๆ จะทำให้เส้นเลือดที่ไตเสียหาย ในที่สุดก็เป็นโรคไตวาย 3. การอักเสบของไต ร่างกายสร้างภูมิต้านทานที่ผิดปกติทำลายไต ทำให้เกิดไตวาย 4. เป็นนิ่วอุดตัน โรคเก๊าท์ 5. เส้นเลือดอักเสบบางชนิดและไขมันอุดตันเส้นเลือด ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไตเสียได้ 6. ติดเชื้อทำให้ไตอักเสบนานๆ 7. ยาและสารเคมีบางชนิดทำให้ไตเสีย การดูแลป้องกันโรคที่เกี่ยวกับไตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประ